อาหารกับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวมักจะมีปัญหาเรื่องการทำงานของหัวใจที่น้อยลงนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยมีการกักเก็บน้ำค่อนข้างเยอะ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในปอด ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการหายใจที่เหนื่อยขึ้น และนอนราบไม่ได้นะคะ และถ้าหากไปท่วมในช่องท้องเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยกินอาหารได้น้อยลง มีภาวะเบื่ออาหารนะคะ ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะขาดสารอาหารได้ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะมาตระหนักเรื่องการควบคุมอาหารประเภทโซเดียมนะคะ เนื่องจากถ้าเรารับประทานอาหารที่มีโซเดียมมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดการกักเก็บน้ำในร่างกายที่ค่อนข้างเยอะ และอีกประการหนึ่งก็คือการ ดื่มน้ำในปริมาณมากเกินกว่าที่คุณหมอกำหนดนะคะ สิ่งที่ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ดูแลควรให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคภาวะหัวใจล้มเหลว การควบคุมอาหารรสหวาน มันและเค็ม อาหารหวาน อาหารมันเนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง ทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะ และทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง และโรคเบาหวานได้ นอกจากนี้อาหารรสเค็มเนี่ยยังทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งนำไปสู่การเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยจึงควรได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ เพื่อปรับเรื่องการบริโภคอาหารให้เหมาะสมนะคะ เพื่อเป้าหมายที่จะลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ การจำกัดอาหารที่มีไขมันสูง โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว ควรจำกัดการบริโภคอาหารให้น้อยกว่าร้อยละสามสิบของปริมาณพลังงานทั้งหมดที่ได้รับต่อวันนะคะ ควรจำกัดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวให้น้อยกว่าร้อยละเจ็ดของพลังงานที่ได้รับทั้งหมดต่อวัน และควรจำกัดคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่าสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะ อาหารที่ผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ควรหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เช่น ไข่แดง เครื่องในสัตว์ หรือว่าอาหารทะเลอย่างเช่น กุ้งหอยปูนะคะ พวกนี้ก็จะมีคอเลสเตอรอลสูงมาก อาหารที่ปรุงมาจากน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ อย่างเช่น น้ำมันมะพร้าว เนย หรือครีมนะคะ และโดยเฉพาะอาหารที่นิยมรับประทานกันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็จะเน้นอาหารประเภทอาหารที่มีกะทิอาหารมัน อย่างเช่น แกงมัสมั่น นาซิดาแก นาซิลือเมาะ ไก่กอและเป็นต้นนะคะ เลือกวิธีการปรุงอาหารที่ใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ การ นึ่งอบ ตุ๋น ย่าง แทนการผัด ทอด หรือว่าเจียวนะคะ เลือกใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวไม่สูงในการประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง หรือว่าน้ำมันทานตะวันนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มนะคะ เราควรที่จะใช้น้ำมันในการปรุงอาหารไม่เกิน หก ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวแล้วมีภาวะเบาหวานร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้น้ำตาลเนี่ยไม่สามารถนำไปใช้ในร่างกายได้อย่างเหมาะสมนะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวจึงควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานทุกชนิดและขนมที่ใส่น้ำตาลนะคะ อย่างเช่น ตุปะซูตง กล้วยเชื่อม ขนมอาเกาะ ลอปะตีแก ตือปงปลีตอเป็นต้นนะคะ หลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัดนะคะ อย่างเช่น ทุเรียน องุ่น ลำไย เงาะ น้อยหน่า และมะขามหวานค่ะ สุดท้ายนะคะ ผู้ป่วยควรที่จะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีรสหวานและน้ำอัดลมนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยรับประทานแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ เช่น ข้าวกล้องแทนข้าวขาว หรือว่าธัญพืชที่ไม่ขัดสี ถั่วต่างๆนะคะ และแนะนำให้รับประทานเป็นประจำทุกวัน ถ้าหากผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยมีการจำกัดเกลือในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยควบคุมการกำเริบของโรคหัวใจล้มเหลวจากภาวะน้ำเกินได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยควรจำกัดปริมาณเกลือโซเดียมไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวัน หรือปริมาณเกลือแกงให้น้อยกว่า สามส่วนสี่ ช้อนชา อีกทั้งเราควรจำกัดการใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงแต่ละชนิดเนี่ยจะมีโซเดียมในปริมาณที่ไม่เท่ากัน โซเดียมเนี่ยจะมาจากเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่เรานำมาปรุงอาหารในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นน้ำปลา น้ำบูดู ซีอิ๊ว หรือว่าซอสต่างๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองทั้งหลายนะคะ ทั้งรสเปรี้ยวและรสเค็มนะคะ อย่างเช่น ไข่เค็ม ปลาเค็ม กะปิ ผลไม้ดอง ผักดอง หรือว่าหน่อไม้ดองนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปนะคะ อย่างเช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฮายี จายา ซือดะ มาม่า หรือว่าโจ๊กซองนะคะ อีกทั้งอาหารแช่แข็งถูกวางขายตามร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วเรานำมาเวฟเพื่อรับประทานต่อนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ อย่างเช่นพวกพิซซ่า เบอร์เกอร์นะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่รับประทานนะคะ ข้อแนะนำในการควบคุมปริมาณโซเดียมในอาหารนะคะ หนึ่งนะคะก็คือเราควรที่จะปรุงอาหารเองนะคะเพราะว่าผู้ป่วยนี้จะสามารถควบคุมปริมาณของเครื่องปรุงต่างๆในการประกอบอาหารเองได้นะคะสองนะคะหลีกเลี่ยงการเติมน้ำปลาเกลือหรือว่าซีอิ๊วในอาหารที่ปรุงสำเร็จมาแล้วนะคะอย่างเช่นเราไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอาหารนะคะเราไม่ควรที่จะเติมเครื่องปรุงเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะเนื่องจากจะได้รับโซเดียมในปริมาณที่สูงเกินไปนะคะสาม ควรอ่านฉลากผลิตภัณฑ์นะคะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะเพื่อตรวจสอบปริมาณของโซเดียมและส่วนประกอบต่างๆของเครื่องปรุงหรือว่าอาหารนั้นๆนะคะ สี่ เมื่อไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยแจ้งร้านอาหารให้ปรุงอาหารลดเค็มแล้วก็ไม่ให้ใส่ผงชูรสนะคะห้า แนะนำให้รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายนะคะแล้วก็อ่อนนุ่มหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากหรือว่าอาหารที่แข็งจนเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้นะคะจะทำให้เวลาขับถ่ายเนี่ยเราต้องใช้แรงเบ่งค่อนข้างมากนะคะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปและไม่ควรรับประทานอาหารครั้งละมากๆนะคะ การควบคุมปริมาณน้ำนะคะผู้ป่วยและผู้ดูแลเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการจำกัดปริมาณน้ำเนี่ยเป็นการจำกัดน้ำดื่มเท่านั้นแต่จริงๆแล้วจะขอบอกว่าการจำกัดน้ำดื่มเนี่ยมันรวมไปถึงของเหลวทุกอย่างที่เข้าสู่ร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นนมชากาแฟหรือว่าน้ำซุปนะคะดังนั้นผู้ป่วยที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำเนี่ยต่อวันควรที่จะนับรวมไปถึงนมชากาแฟและของเหลวทุกอย่างทั้งหมด เนื่องจากหัวใจเนี่ยมีการทำงานน้อยลงนะคะทำให้เกิดการกักเก็บน้ำ ที่มากขึ้นนะคะดังนั้นปริมาณน้ำที่ผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลวควรรับประทานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรต่อวันนะคะทั้งนี้ ผู้ป่วยรายอื่นๆอาจจะมีการจำกัดปริมาณน้ำที่แตกต่างกันตามคำสั่งของคุณหมอนะคะผู้ป่วยและผู้ดูแลนะคะจึงควรที่จะเตรียมภาชนะในการใส่น้ำนะคะเพื่อที่จะดื่มน้ำนะคะไม่ให้เกินกว่าที่คุณหมอกำหนดแนะนำให้ไปหาซื้อเหยือกน้ำนะคะที่มีสเกลขีดบอกปริมาณน้ำนะคะอย่างเช่นคุณหมอกำหนดให้ จำกัดน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรต่อวันนะคะเราก็เทน้ำลงไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วเราก็สังเกตดูนะคะ สมมุติว่าเราใส่ตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ เราก็ให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึง หกโมงเช้าของพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราไม่ควรที่จะดื่มน้ำเกินไปกว่าเหยือกนี้นะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดระหว่างวันนะคะ เรามีการรับประทานพวกนมชากาแฟเนี่ยเราก็ควรที่จะหักปริมาณน้ำตรงนั้นออกด้วย อย่างเช่นเรากินนมไปหนึ่งกล่อง ปริมาตรของนมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ซีซี เราก็ควรที่จะเทน้ำในเหยือกเนี่ยออกไป สองร้อย ซีซี นะคะ และถ้าผู้ป่วยและผู้ดูแลไม่สามารถที่จะหาเหยือกน้ำนะคะมาใช้เนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นขวดน้ำพลาสติกนะคะ ซึ่งขวดน้ำพลาสติกเนี่ยจะมีขนาดแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเราใช้เป็นขวดเล็กก็จะมีปริมาตรประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ซีซี นะคะ เราก็อาจจะใช้ สาม ขวดนะคะต่อวัน หรือว่าถ้าเป็นขวดใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ก็อาจจะเพิ่มขวดเล็กไปอีกขวดหนึ่งให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยและผู้ดูแลเนี่ยจึงควรที่จะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการควบคุมอาหารนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยสามารถคงไว้ซึ่งการใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ และสามารถที่จะลดภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาได้ค่ะ